โอ๊ย เอาปะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ฮะ ไหนเนี่ย
เหมือนจะกองดูแลผมด้วย ผมยุ่ง
โนโน่ผมยุ่ง
สวยแล้ว
ยังไม่พูดละผมรักคุณนะ
ได้แล้ว ผมรักอุ้ยผมรักคุณ
ได้ปะได้ปะคะ โอ้ย
<laughs> แล้วมุกไม่ทัน
อ่ะ ได้ได้
ให้
ขอบคุณนะคะ
ได้ปะนี่ เอาเหรอ
ยังบ่ได้
เราสิเข้าใจว่าได้บ่ได้ไปเนี่ย
พี่ได้ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยจ้า
เดินทางปลอดภัยนะคะ
พอกันไหมเด้อ
เดี๋ยวแล้วท่านได้บอกหวย ท่านได้บอก
บอกหวย ตัวใดล่ะบ้าน
เอา พูดอะไรล่ะ
เราบอกว่าถ้าได้บอกหวยอยู่นะ